เอาละครับพบกันในเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการนี่เลยครับ ขุดนะครับ โดยใช้สว่านหนึ่งหัวนะ ตอนนี้ของที่มานะครับ ก็จะมีอะไรดวงดาวห้าแฉกสีเขียวกับสีฟ้าเนาะที่มาเพิ่มนะครับ แต่หน้ากากมังกรเนี่ยก็ยังราคาดีเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเราขุดไปขุดมายังไงก็นั่นแหละฮะ ได้ของข้างหลังนะครับ ไม่ได้ของข้างหน้าหรอกนะครับ จะได้พวกแถวนี้แหละนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือทุกการขุดเราต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ ของเหล่านี้นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขุดสักห้าชั่วโมงดูแล้วกัน เผื่อผมมีโอกาสแบบดวงดีดวงดีดวงดีดีจริงๆนะครับ ได้แบบหน้ามังกรนะครับ โอกาสมันคงน้อยแหละนะครับ ช่วงนี้ราคาหน้ามังกรก็เริ่มค่อยๆเริ่มตกแล้วนะนะครับ ก็ต้องรีบเอามาหามาให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองขุดหลังหลังถังขยะตรงนี้แล้วกันนะครับ เราก็จัดไปเลยครับห้าชั่วโมงนะฮะปึ๊บนะครับ นี่เป็นไง ขุดไปเลยทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพตอนที่ครบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ รอดูนะว่าจะได้หรือเปล่า ครับ หลังจากที่ผมขุดไปทั้งหมดห้าชั่วโมงนะครับ เรามาดูสิ่งที่ได้แล้วกันนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ หมวก แล้วก็ได้ประดับหลังนะครับ แคทไฮนั่นแหละนะครับ ก็คงไปขายเนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็จะมีนี่ลูกแก้วม่วงนะครับ แล้วก็โทรโข่งคือของดีๆไม่ออกเลยในขุดทั้งหมดห้าชั่วโมงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาตามหาหน้ามังกรใหม่นะครับ หรือจะเป็นของแคสอะไรก็ได้ที่มันมีราคาน่ะ <laughs> คือตอนนี้ผมยังดวงไม่ดีแล้วกันนะครับวันนี้ ก็เลยไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ